หันมาทางนี้เร็ว อะไรนะ
ต้องขอบคุณนะครับท่านผอ.บัวกองแก้วและอาจารย์ภรรยาอาจารย์หญิงนะครับ
อลิจะไปไหน
ก็
ฮะ
มาทุกวันเลย3 วัน
ไปหาแม่หญิงไปหาแม่พวงก่อนเนี่ย
เราไม่มีหน้าด้วย เราครอบครัวเรา แต่เมื่อวานนี้วุ่นเลย
สวัสดีค่ะ
รีบเปิดกล่อง
สวัสดีค่ะ
ทำไมลิใส่แมสฝุ่นเยอะเหรอคะ
ไม่ไหวค่ะ แสบ หนูแสบคอมากเลยห่วง
หนาวไหมวันนี้ ไม่เจอตั้งหลายวัน
แม่งเจ้าน้ำเขียว
เราจะไม่เจอกันแล้วนะ
อะไร ไป
ไปไหนกินข้าวยัง
รับพี่หญิงค่ะ กินเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปรับพี่ไปบ๊ายบาย
ไปทำงานก่อนนะคะ ไปเร็ว ทางนี้ทางนี้
ตัวไหนนะ
ป้าจี้เดินเข้าไปก่อนแล้วลูก ไปทางนี้เดี๋ยวรอแม่ก่อนรอแม่ก่อนเดี๋ยวรถ
คุณนะขอตัวกองการหน่อยนะ
แม่ไม่รู้ว่าพี่หญิงเดินมาทางไหน
มาเปิดขวดให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน
นี่ไง สวัสดีค่ะ
บัตรไม่ต้องให้เข้าฟรี
ช่องมอสระบบเสียงสาวน้อยลำเพลิน OFFiCIAL นะคะ
วันนี้ให้เข้าฟรีอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ตั้งแต่ชื่ออุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงผมยังไม่ ทราบชื่อจริงเลยว่าชื่ออะไร
เจ้าหมีน้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหรือยัง
ก็เป็นฉายาเป็นชื่อเล่น
อ๋อนักร้อง
นะครับ อันนี้ก็แฟนหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาอยู่ที่หน้ากองบริการแล้ว ใครอยากชมจะปิดหน้าดู
มานี่เร็ว อาลีไปนี่
เขาบอกว่า
การพ่อ
ให้
เออ
คณะกรรมการครับ
คันคอแบบคันเลยคันมากพ่อ
เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบออกจากมาไม่ครบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดรางวัลนะ
ของเล่นเยอะมากเลย เดี๋ยวลุงพาไปเล่น
เดี๋ยว
โอเคไหม
หนูหนาวไหมลูก ลมวอยๆน่ะ
อืม
ใครอยากจะถ่ายรูป
รถใส่เสียแขนยาวให้นะ
นะครับเดี๋ยวมาถ่ายที่หน้ากองการ
เอามาอยู่ขายยังไม่ได้ใส่ให้
ยายหนาวก็เลยละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเล่นที่
อาลิสไม่เล่นไม่เล่นมันสกปรก
งานฤดูหนาวลพบุรี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าทำอย่างนั้น
นะครับ มาที่นี่แล้วจะเลยไปเลยวันนี้นะครับไม่กลับบ้าน
ไม่น่ารักเลยลูก
เล่นต่อที่ งานฤดูหนาวลพบุรี
สวัสดีค่ะพี่หมอนยัง สวัสดีค่ะพี่หมอนยัง
นะครับ ก็จากนี่ไปก็ประมาณสักเกือบ40 โล
นี่แหละ
ก็ขอเชิญชวนนะครับบรรดาพี่น้องนะครับที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วจากภายนอกเข้าสู่ภายในก็ขอเชิญด้านในนะครับ
พี่แองจี้เห็นแม่หน่อยไหม
ไปไหว้พระไปบูชาไปปิดทองกับองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีกันเสียก่อน
สวัสดีค่ะ
นะครับ อุ้งอิงไหว้พระปิดทอง แจ้ง
เอามาให้ลาไพ่เดี๋ยวนี้
ทีมงา
เออนั่น
นผมได้รับแจ้งมาว่าทีม
โอ้ย
แล้วพอ
งานอุ้งอิง
มาเจอกว่า
เออ
นะครับผมได้รับแจ้งมาว่า
ใส่กับว่าเจอกลัว
อุ้งอิงมาถึงสถานที่ ต้องไปไหว้พระก่อน บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าไหว้พระตรงไหน ไหว้พระไปทางทิศตะวันออกนะครับไปทางด้านทิศตะวันออกออกสุดเลย นะครับทางด้านทิศตะวันออกสุดเลย
สวัสดีค่ะ
ร้านค้าทางด้านโน้น นะครับไปบูชาไปกราบไหว้ไปปิดทองไปขอพรจากองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีกันเสียก่อน
ฮะ ให้พี่บีแล้วค่ะพี่บีโอนให้หนูแล้วค่ะ
นะครับท่านเข้ามาแล้วนะครับขอเชิญ
ของละ 500 แม่
นะครับเชิญ
อลิสมันไง
อยากเล่นที่ดินใต้แหม่
มันไง เข้าใจไหมว่ามันไงอ่ะ
มันเป็นของคู่กันนะแม่ อีหลี
เออ
มันคือของคู่กันอีหลี
มาแล้วนะครับทีมงานจากเทศบาลเขาพญาเดินธง
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้จะมีคลิปหน้าพอกันไหมค่ะอย่าลืมแบบ
อ๋อ
วันนี้
พอกันค่ะพี่น้องนะคะ
ของขึ้น
มา
วัดป่าพลัง
แรก
ทั้งหมดประมาณ
สีค่ะเบาลงแล้วค่ะ
ของขึ้นแรกนะ
40 ชีวิต
โอ๊ย
ไม่น้อย 5,000ของขึ้นแรก
นะครับโดยการนำของท่านนายก
จังหวัดราชบุรี
ของขึ้นแรก
สุรศักดิ์เจิมสน
นะคะ
กับ
นายกจากเทศบาล
แม่หน่อย
เขาพญาเดินธงนะครับก็ได้นำ
แม่นบ่ขึ้นแรกกับหนู 500ค่ะ
เจ้าหน้าที่
ขึ้นแรก500ขึ้นที่สอง
มาคอยเปิดขวดก็ดีเตรียมของก็ดี
เอา 600
จากเทศบาล ตำบลดีลัง
เอา3 6 38
นะครับ ก็มา ก็ขอเชิญชวนนะครับบรรดาพี่น้องนะครับที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วจากภายนอกเข้าสู่ภายในแล้ว สำหรับตอนนี้นะครับอุ้งอิงมาถึงที่ วัดพรหมรังสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับเราเปิด
ซื้อหมู่บ้านเลยปะ
ลูก ปิงปองเราเปิด
เอาว่างเหรอ ว่างอะไร
รางวัลสมเด็จโตให้ลาภ นะครับเดี๋ยวอุ้งอิงจะมาที่กองบริการ นะครับเดี๋ยวนี้ให้ท่านพักผ่อน นะครับไปไหว้พระ ก็ตรงนี้เลยนะครับอุ้งอิงอยู่ทางด้านซ้ายมือ
เออมองไงหน่อยเลยร้องไห้เลย
นะครับเป็น
ร้องไห้ไหม
สมเด็จโต นะครับประวัติสมเด็จโตก็คือ การละครั้งหนึ่งตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับท่านได้เดินธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่ สถานที่ปิดทอง ตรงนี้ นะครับน้ำในนี้ก็มีหนู โอ้โหซื้อน้ำมาเพียบเลย เอามาช่วยงานวัดอดน้ำได้ยังไง เสียชื่อวัดพรหมหมด
อลิสมานี่อลิส
เอาคนสนใจหนูแหม
เออ
เด็ดเนาะ
มานี่แล้ว มานี่เร็ว เออ มีคนสนใจอยู่ลูก
เนาะ เทศบาลเขาพญาข้าวมาแล้ว ข้าวมาแล้วกินมาแล้ว กลัวจะอ้วนนะ
โกรธให้ใครอีก
กดให้ใครอ่ะ
เดี๋ยวซ้อมไปแจ้งทราบนะครับตอนนี้เราเปิดจำหน่ายขายบัตรสมเด็จพระไว้ราชไปแล้วนะครับท่านใดสนใจ
โกรธให้ใครใครทำใครทำ ใครทำ เมงไม่ทำ
ที่จะร่วมชิงรางวัลใหญ่ๆในกองบริการแห่งนี้นะครับเราเปิดจำหน่ายขายบัตร นะครับอยู่ทางด้านขวามือของท่าน
เอาลุงชัยทำอะไรบอกไม่หน่อยอ่ะ
ที่ต้นไฟเลย
บอกยายหน่อยเร็วลุงชัยทำ
สาวๆสวยๆนั่งขายอยู่นั่นแหละ นะครับเดี๋ยวตอนนี้ขณะนี้นะครับเวลาประมาณสัก
50 50ตอน
เท่าไหร่อ่ะ
เขาบอกว่าลุงชัยทำ
เอ้า
18:10 นะครับเวลา 6:10 น.
เอาครั้งแรกสีแดงไปหาลืมตัวบ่ลืมตัวบ่เรียนไปหา อย่า ไอหมาไม่เอา มวนมวน
จ๋ายายหน่อยอันนี้ยังอยู่เด้อ
อืม <laughs>
บอกไว้ก่อน
ขอไว้ก่อน
เทศบาลเขาพญาเดินธงผู้ชาย
หายยัง
นะ
แผลไปหายไปรับผ่าหายยัง
ครับทีมผู้ชาย ไม่ต้องไปยุ่งกับผู้หญิงเขาให้ผู้หญิงเขาอยู่ข้างหน้า
ค่ะคลิปนี้อนุฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงมาพ้อกันวัดพรหมศรีบ่คะ
เราอยู่ข้างหลัง เวลาผู้หญิงเขาให้เบอร์เรา เราดูเบอร์แล้วเราก็ไปหยิบแล้วก็มาส่งให้คนที่ให้เบอร์เรา
ซอย 12 นะคะ
นะ
จังหวัดลพบุรีนะคะพี่น้องพ้อกันค่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ
เอาตรงนี้เลยตรงกลางนี่แหละ จะได้ไม่ผิดหน้าที่
จ้า
แถวไหน